นี่แหละเนาะ ผัวน้องอ้วน ชื่อโหด
แม่น ชื่อโอด
ชื่อแท้ชื่อหยังก็ ชื่อคอม
ชื่อคอม
มาแต่วิทย์นี่ขอถามแน่มันฮู้ว่าเมียมีการช่วยเหลือมานี่ไผเป็นคนบอก
เพิ่นผู้นุ่ม
โอ
โอ้บ่นุ่ม
้
แม่น
ผัวสาวต้า
ผัวสาวต้าบ่
แม่น
อ๋อแล้วบอกว่าจังได
อืม
แล้วบอกว่า เสียงเจ้านั่นว่า เพิ่นช่วยเหลือแล้วว่าบ่
เออ
พาจากเมืองก็ยะว่า
<laughs>
เออ
เออ
บ่อยู่หั่นเพิ่นมุงให้เบิดแล้ว
เออเออ
เงินจำนวน6,000 บาทนี่ ไว้ซื้อเสาให้น้องอ้วนเด้อหลังจากหันแล้วถ้าเพิ่นเปลี่ยนใจว่าไว้ซื้อข้าวเอามาซื้อข้าวให้น้องอ้วนเขาก็ต้องได้เอามาซื้อข้าวให้น้องอ้วนข้าวน้องอ้วนมีกินแบบนี้เนาะ
แม่น แม่น
ก็ขึ้นกับเพิ่นสั่งมาคือกัน
แต่เพิ่นบอก
เด้อ โดยเพิ่นบอกว่าจังไดเพิ่นบอกว่าเงินจำนวน6,000 บาทนี่น้องอ้วน อ๋อ เนาะเปิดภาพมาอยู่ที่เฮือนของน้องอ้วนโอ้ ปรุงปรุงป่วยมาทางนั้น กับทักทายสบายดีเด้อสบายดีค่ะพี่น้องเอ้ยวันนี้ทางสวนกะได้เข้ามาเยี่ยมมายามทางน้องอ้วนคือเก่าก็เดิมเนาะ หัวลมคือห้วยสมวานสาวอ้วนส่วนหนาวดีแล้ววันนี้ โอ้เนาะ มาใช้น้อง เอาลูกไปดิน เอา เดินยังไปต่อยไข่มุดวะ เอากินข้าว โอ้ เนาะกินข้าวกินน้ำแล้ววะ กินข้าวมีหยังต้มไก่บ่ทั้งนั้น ก็เอาเตียงไว้ใกล้ทางแท้ เนาะอัน โต ลมหนาวแล้วบัดนี้ไปหนีนั่งอยู่รถยังว่าฮ้อนอยู่ ลมปูบ่ได้ดอกน้องเอ้ยบ่ปูก็ย่า เอา ไป สบายดีเด้อน้องอ้วนเด้อเนาะ โอ้ยเบิ่งจะท่อนแสงหน้าน้องอ้วนบ่เห็นนางอ้วนเลย มาแต่ดิน เออ
อ๋อ
ลูกไปก่อนจะนำมาลูก
เพราะว่าเด็กน้อยเนาะมักไปดินไปยัง
แบบนี้มันตู้ก็ได้นะ
ฮะ
มันตู้ก็ได้ลูกคอย
นี่เสียงตู้
เอออย่าท้อ
เสียงตู้อยู่ไส
ตู้นะ
โอ้ โห ขี้ฝุ่น เนาะกรุกกลัวเลยโอ้ยพี่น้องเลย ใครแฟน นั่น ใช้รีโมทบ่ ใช้รีโมทเปิดบ่ <laughs>
แม่ส่งให้ก่อน และคนท่านมาเหี่ยวบ่บอกเหี่ยวชงเปียกเวิด
โอ้ว่ามันจะบุญมาบ่วะ
ฮะ
เห็นหน้าเขาเขาเลยไปจังมาว่ะ
อย่างว่าน้องอ้วนว่าอย่างก็
ว่าเห็นก็มา
โอ้ยบ่มามือเดียวนึงเอ้ามีคนอยู่อยู่ว่าฉัน
เด้อ
โอ้ อ่ะสบายดีเด้อน้องเด้อ โอ้จักน้องเด้อไอ้เนาะ ที่เรามีคนอยู่แล้วคือปิดประตูไว้คักแท้ โอ้ อยู่ในเถียงนี่บ่ฉัน ตกใจเบิด หัวน้องอ้วน โอ้
ก่อนหาซองกัน
อ้วนว่าอย่างก็เอากินนี่นะ
แต่ว่ายันจะเห็นหน้าผู้คนบ่มาบ่
โอ้ที่บ่มานี่บ่เห็นหน้าผัวเลยได้บ่มา
เลย
โอ้แม่นเนาะ
มาแล้วแบบว่าพี่ผัวน้องอ้วนไปซ่อนตัว
โอ้โอ้คือน้องอันเนาะ
แม่น
รอยยิ้มคือน้องอันเลย
คือรถน้องอัน
เออ
ลมคิดเราบ่มีคนอยู่คือปิดประตูไว้คักแท้ซะ
ปิดเมียน
โอ
ลมเนาะ
้ มันลม ซื้อหยังก็หัวใจละวัด
ซื้อ
ฮะ
ซื้อโหด ชื่อบันจริงชื่อทอม
ชื่อทอม
คอม
คอม
ทอม
เลย
ชื่อนาเอิ้นในบ้านนี่
ชื่อลิน ชื่อโหด
โหด
ชื่อโหด
เลย
หน้าตาเราคือบ่ได้โหดบ่ชื่อโหด
เนาะ
ไปเอาลูกกันแอะอยู่
แม่น
สมพ่อยเพิ่นสบุญมาเพิ่นว่าคิดว่ามาเราเห็นหน้าผัว คิดว่าน้อยใจบ่เพิ่นว่า
บ่หลายเวียกไปเนาะ
มาเวียกเมื่อวานนี่เนาะมาบ่ทันเลยบ่ได้มาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
ลมแห้งอยู่นอกพี่กะเนาะ
เอ๊บโอ้โห
แต่ว่าที่นี่มันร้อนนะได้แก้เสื้อแขนยาวออกซะ ลุงช่องลูกลุงช่องป้าจะเอาขนมให้กินนี่
ไหนนกชงนกชงนกชง
เป็นวัดเลยผมแล้วก็
แปลงร่าง
หัวลม ลงมาคือเก่าเนาะ
แม่น
ไปเอิ้นลงมานั่งดินพี่รู้หัน
โอเค
เดี๋ยวเนาะชื่อโหด
ผมออน
ชื่อโหด
พอน้องออด
เออ
มาไปพูดนะเฮ้ยจะทอนแสงนั่นนี่ไป
แม่นแม่นแม่นหามได้ปะเอา
ทำไว้
นั่งนั่งนั่งอันนั่ง
นั่งนั่งอันนั่งเลย
นั่งเด้อ
เดินล่างนี่
ให้แม่กับป้าหามเด้อ
ทำเขาในผู้
เออ
พูดเอาเงาพูดเลย โอเค
เออเอา
โอ้ บอน พอเจ้าหนีบ่ท่านบอกมานี่ เงียบ
<laughs>
ปิดไว้บอก
ไปใช้มัน
ใจห้องนี้ห้องนี้ห้องพ่อไปห้องพ่อมาพี่ไป
คิดว่าบ่มีคนอยู่ก็ปิดประตูไว้ตะม่อม
เออ เดี๋ยวมันลมเนาะ
เด้ครับ เดี๋ยวก็มานั่งกระโปดอยู่ตกใจเบิดสะบนกะเนาะ ที่ดับผัวเพนนั่งอยู่พุ่นได้กินนี่ ปลูกว่าจะบอกพังหญ้าตกตา
ยังสมัครไปก็ปลูกมี
เขาอยู่ตลาดนะ ในคนละอย่างไม่ได้ในได้หมากมาให้มื้อนี้นะ
เออ
ลืม คิดบ่พ่อเพราะว่าซื้อหลายอย่างซื้อไปทั้งบ้านนู่นบ้านนี่แน่ เลยอะไรซื้อ หมากมาให้ตำ
ซื้อหมากก่อน
ซื้อหมากก่อนในมันมาลำหลัง
เออ ใช้ใช้ใช้
แล้วพอจะลงมามึงดูหันให้ป้าดุ้งเบิ่งอยู่ใกล้ๆแจ้งมึงดูหันนอนได้ หยิบไม้เลย
พี่พี่
มามึงดูเนาะให้ทางพ่อแม่พี่น้องป้าดุ้งเบิ่ง
เออ
อาจจะเย็นอยู่แหละพนักวานนี่ แต่ว่า อันนี้ก็เย็นๆแน่แต่ว่าเย็นแต่ว่าเวลานุ่งเสื้อแขนยาวบัดฮ้อน
แม่น
แบบเย็น
ลมนะว่าน่ะลม
ลม ฮ้อนเนาะ
แม่น
แบบมันช่วงแบบด่างหนาเดือน
มันลม
อะไรดุ
ใช้
ใช่นะใช่ออดดิ
ไอ้ออดไปไหน
ออดไปใช้ออดนะ
บอกมันรู้หรอกลิ้น
เออ
เอ็มดิ อ่านยุ่งมะนาว
เออ
นี่ป้าก็ใส่ยุแขนยาว
คันบ่หนาวเราพอดีเย็นแต่มันลมแห้งเลยเชียว
อยู่สบายเนาะ อยู่สบาย
แม่น มันลมแห้ง
กินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงมาบ่
กินแล้ว
กินแล้ว
กินถั่วไผ่
กินหัวไข่ อันนี้เรามาเราไม่ได้ไปเราบ่บัดนี้หัว
บ่แล้วบุญนี่
แล้วบุญยังไปไหม
เลยเพราะว่าหมูสิหลังมาบุญมัด
อืม
บุญประจำปีต้องมี
มันของเข้าบ่
กองข้าวบ่ แต่ว่าเฮ็ดซ่าเนาะ
แม่น
ซ่ากับบ้านเฮาบ้านเฮาสิเฮ็ด ไอ้ออกไม้สามครั้ง
คือน้องอันนั่นเนาะพ่อเนาะ
นี่อย่ามาพี่อันจะไหนพอจะนั่งผักแม่พุ่นมาหาป้าพี่
เออให้พ่อนั่ง บ่ไปแล้วเพิ่นก็บ่มาบ่เพิ่นได้เพิ่นก็
มา
โอ้ย
เนาะเวลายิ้มนี่คือต้องการพี่
คือ น้องอัน
ชื่อโหด
ชื่อโหด แต่บ่ได้โหดปานใดหรอกอะ
ยิ้มเป็นโอ้ยหน้าตามันก็รอยิ่งอายเนาะ อายกล้อง
เออ
เงียบเขาไปใกล้บัวดิ โอ้ยยังหมดขึ้นนะ มาได้กับวันนี้ได้วิทย์บุญยังไปไม่อีกบ่ จะปีละเจ้า
33
33 ปีท้วนดิ
ครับ
ฮอดบ่30
21นี่แหละ
มัน21มาได้เมียน้อยดิเจ้า
แต่เมียน้อยติเห็นนี่
อ๋อจะแบบเดียวกับเจ้าเลยได้เมียน้อย
แม่นบ่
ให้ทายว่าต้องมีเจ้าจักปี
โอ้
ไอ้พ่อน้องออดเด้จะมาบ่ต้องมีจักปี
มอง35บ่ฮอดบ่ เหลือ
เกิน
<laughs>
เกิน
เดือน
เกิน
ยังเดือนนั้นน่ะเดือนเก้าเหรอ
เดือน
เดือนเก้านี่เดือนเก้าสิฮอดนี่แม่น40พอดีเหรอ
เดือนกันยา
40 เนาะ
แม่น
แม่น
โอ้
3 39
40 39ที่นี่เต็มเลยนี่จังหน่อยเดือนกันยานี่ก็เต็มแล้วนี่
39 แม่นเดือนเก้าเดือนเก้าวันที่20อย่างก็20เนาะเออวันที่20เลยก็เป็น40ไอ้ทายให้ทายเอื้อยเด้อ
เช้า
โอ้เอาออกได้เพิ่นก็อยู่ทายหลายเนาะ
เนี่ยเออ
เอาวะคิดว่าเอื้อยอายุจักปี
บ่
<laughs>
ก่อนก่อนเลย ที่เราสมมุติจักปี
เนอะเรา
มันมอง35 36บ่ฮอด
ทำหาสาม
เราบอกว่าได้เมียน้อยแล้ว
ถ้าชูโพดนั่นน่ะเออถ้าชู
ก็สิท้ายตามเลย
ถ้าชู
สิชูซีกับเจ้าแหล้ว เนาะ
33 34
แม่นจำ
โอ้ย 3 3 4 3 4นี่เด้เดือนวันที่1พันมานี่3 4
แม่น
ที่1กุมภานี่
อื้อหือได้เงินหลายเต้เฮ้ย
34 ปีเป็นเอื้อยปีหนึง
บ่
ป้ามือไปเฮ็ดเวียกอันว่าเฮ็ดเวียกหนักจนนั่นบอก
แม่น
ตัดอ้อย
ตัดอ้อยเลย
ป้าบ่ขออนุญาตเบิ่งแหน่นายพ่อน้องออด
มัน อันนี้แหล้วเนาะมันบาดอ้อยบาดมีหยังแล้วเนาะ
แนวเฮา มัดนั่นเอา
แม่น
กำผ้าเด้กำผ้า
ใบ ใบอ้อยปาดมือ
เฮาน่ะเอาใบอ้อยบ่มัด
เลย
อ๋อเบิ่งขออนุญาตอ้วนจับมือผัวไว้จับมือ
อืม มันบาดมือมันหยังแล้วเนาะมันเป็น
มันบาด
แบบเบิ่งเบิ่งสังเกตช่วงนี้นะ
กำผ้าแน่
แม่นแม่น
บ่เจ็บบ่
บ่
เจ็บ
ก็เจ็บอยู่แต่ก็บ่
เบิ่ง
บาด
มันชินแล้ว
เรื่องเนี่ยเนาะ
โดย
ตอนแรกๆนี่ก็อยู่
จับผ้าช่วงนี้
บางเทื่อเป็นคนมันนอนกลางคืน มันซาเด้ เอาว่าคนเมีย
หน้าหนาวค่อยว่าหน้าหนาวสงสิเจ็บอยู่
วันนี้เฮาน่ะอันตัดนี่ตัดไรเป็นมัดบ่ได้เมาสวน
เป็นมา
เป็นมัน
มัดเท่าไหร่อันที่จะไปตัด
1,500
1,500
1,500
1,500กีบ
1,500กีบ
โอ้สิซองกับบ่ซองเนาะ
มือนึงได้เท่าไหร่
ยัง1,500 อยู่
มื้อหนึ่งก็ยิงตาม บางมื้อก็100บางมื้อก็บ่ฮอด50ก็ยิงตาม
อืม
เป็นเงินเฮาเด้
อ้อย
ร้อยมัดเท่าไหร่
100มัดก็150,000
150,000โอ
ป้า
้
กูสิได้ร้อยมัด
เพื่อสิได้ร้อยมัดบาท
ถ้าเงินข่อยไปตัดอีกได้อยู่บ่จักเช้ามัดมือหนึงเพื่อสิมัดแล้วก็
อืม และมัดหนึ่งนี่บัด12ลำบ่
15
15
15 ป๊า
เอาเท่าเงียบขึ้น
โธ่บาทนี่
สาวพรแม่ห้างมันลูกชองหัน12อะไรเนาะ
12 เนาะ แม่น
สาวพรน่ะ เจ้าไปหาอยู่บ้าน อิหยังก็ลืมเลย
บ้านโนนสัน
บ้านนุ่นสันบ้านน้องอ้อเนาะ
แม่น แม่น
นะหัน12ลำนะเขาเคยตัดช่วยเพิ่นแต่บ่ได้มัด
แม่น
ได้สองลำยาเลย
<laughs>
แต่วันนี้หลังมานี่คือมาอันน่ะหมู่ยุทธบ่
บ่ได้หยุดเมียโทรหาว่ามีเวียก
<laughs>
อ้าวบ่นี้
เราตัวนี่เราตัวไอ้มานี่
เมียโทรหาว่ามีเวียกให้มาหา
มีเวียก
เลย
ก็เลยมา
เออ
แต่ว่าตามดักหันบะมือบุญพุ่นสิมา
อืม
เพราะว่าหมู่ก็มาหมดเด้
เลยมาก่อน
อืม
ไปสั้นนี่เขาแบบ เขานอนอยู่ในสวนเลยบ่นอนอยู่ในบ้านเลย
นอนอยู่ในสวนอะไร
เอาข้าวเข้าไปกินบ่
ของเฮาเบิด
บ่ง่าย
เอาข้าวมื้อหนึ่งบ่แกงได้เนาะแบบ
แต่ซ้ำย้ายบ้าน
บ่ง่ายว่าจะนอนสักกะปูนอนนะอยู่ในบ้านน่ะเนาะ
ได้นอนหัน
อ๋อ
ไปป่า
อืม
ง่ายสวนไปเรื่อยๆสิแล้วเนาะ
แล้วคนนี้ไปคนนั้น
แม่น
คือคนแบบมันยากคนจะเต้าก็ไปบ่ครอบครัว คือทางเจ้านี่ไปก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเก่า
แม่น
เลยอยู่บ้าน
ไปก็สิยากนี่คือเก่านี่
กลับมาเลยนะลูกเลยบ่ได้ไปสิเนาะ
แม่น
แล้วช่วงนั้นนั่นก็เราก็อยากให้มาได้ไปทางใต้เนาะ
เออ
เราก็อยากมาให้ หาในแล้วไปเทื่อละเทื่อนี่สูงสุดนี่จักเดือนมาหากัน
เดินบอกพุทธไปนี่
มาเถื่อเดียว
อาตมาแต่เดี๋ยวนี้แหละ
ตั้งแต่เราอันที่เกี่ยวข้าวแล้วไหม
เดือนหนึ่งได้ไปเดือนหนึ่ง
อืม
ไปเดือนหนึ่ง
ก็หึงเติบได้แหล้วเนาะ
แต่ว่าเอิ้นนั่นไปทิ้งกับเดือน12เนาะ
แม่น
บ้านเขาเอิ้นมาเดือนหนึ่ง แต่ว่าเกี่ยวข้าวแล้วมันไป มา กับปกติเนาะแต่น้อยมาเยี่ยมมาอย่างลูกเมียก่อนไป
แม่น
แล้วบัดนี้นี่แหละเนาะ ผัวน้องอ้วนชื่อโหด
แม่น ชื่อโอด
ชื่อแท้ชื่อหยังก็
คือก็
ชื่อคอม
ชื่อคอม
หรือว่าพ่อน้องออดเนาะ
แม่น
อันง่ายๆ เป็นอะไรจังมาชื่อโหดแบบไปในบ้านในเมื่อง
แม เพิ่นมักเบิ่งลำเรื่อง
เมื่อก่อนนะ
แบบ แล้วติดลำเรื่องเด้ หญ้าติดลำเรื่องเลย จะใส่ชื่อให้นั้น
เอ้า
มันน้ำเดือดกับโหดมันเข้ากันนะ
มัน
เออ
ถ้าเบิ่งนาง
มันแม่น
แบบเพิ่
ยิงนางบุกนะ
<laughs> เออโ
จังว่านะ
นมักเด้เพิ่นมัก
จรเนาะแบบ
ทำเรื่องอะไรเด้ ยัง เขาเหี่ยวสมัครเรือยังบอก
หมดน้ำเดือดเงี้ยจะมาเกลือ
โหดซ้ำ
เนี่ยจะเนี่ยใส่มะเขือแล้วกินแล้วท้องกันบ่
สมาน
แม่น
โอ้อัน
มันก็เลยเบิ่งบ่
เพิ่นสิ บ่มันก็มีตำนานมันอยู่เนาะอันหยังเพิ่นสิฮ้องว่าอัน น้ำเรื่อง
โหดซ้ำเก่า
ชื่อเรื่องของน้ำเรื่องอะไรชื่อโหดสามเป่า
เออกะสิ
วันนี้ตอนเราท่องเจ้านะเบิ่งหมดน้ำเรื่องนั้น
น้องก็ได้ท่องอยู่
ได้แล้ว
ใหญ่เติบแล้ว ไปเบิ่ง
เออ
กูเลยยอคนนั้นก็ยอคนนี้
ไปหยอกน้องโหดโหดโหดตั้งชื่อโหดเลย
ก็เลยตั้งเลย เออ
ยังลูกยังอยากนอนบ่
โหดสามเป่าชื่อเรื่อง
กินแล้ว
เลยว่าเกี่ยวมันบ่ได้เข้ากับหมอลำเรื่องเลยนะ
ยังไม่นอนได้
เออยงไปยงมาจนเข้า
คิดว่าเบิ่งแบบยังหนังอากออายังแล้วยิ่งกระตุกตุ่มตุ่มมาเนาะ
เอาให้เพิ่นกินแล้วเนาะเอาพกไว้
โอ้ กับบ่มีหยังดอกที่เอ้ยหรือว่าทางผู้ใหญ่พี่น้องหรือว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากเห็นหน้าคนอ้วนก็ คืออยากเห็นเนาะว่าพร้อมหน้าพร้อมตาคือบ่ได้ผิดบ่ได้เถียงกันไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน นี่ก็คือฮู้แหละเมียได้บอกอยู่ว่าเงินนำ สบุนตอนนี้ก็เป็นไว้สมทบซื้อชาวบ้านเนาะยังได้
เหลือไว้ตั้งบ้านนั่นแหละเนาะแต่
ยังซ้ำเก่าคือ 6,000 บาทคือเก่ายังบ่มีเพิ่มเติมมาเด้ออ้วนเด้อ โอ้ย
ใจเย็น
ใจเย็นๆเนาะ
เลย
แต่ว่ามันพอ9หรือว่าพอ12ก็สิซื้อมาไว้ก่อนแต่ตอนนี้มันซื้อมาพอดีเครื่องมันก็พอดีกระเทินไปเก็บไว้ก่อน
แม่น แม่น
ถ้าสมมุติว่ามีงบพอเฮือนนี่พร้อม กันอยู่บ่ต่างบ้านต่างซองไปรับบ่ทำครัวบ่อยู่เด้
พร้อม
ยันมากลับมานี่
อืม
ข่อยบ่ได้พร้อมบ่ได้เพียงอะนะ
สิตั้งเมืองได้ถ้าสมมุติมีบางตั้งบ้าน
ให้นี่
นี่บ่ให้นี่บ่
ให้นี่ได้บ่
โอ้
มันใกล้น้ำเลยใกล้น้ำมาเลย
เอาดันดันไปเลยมาเนาะคูนขึ้นเนาะคูนดินขึ้น มันใกล้น้ำแน่ แม่นแม่นแม่น
นี่ก็คือทางเฮาถามสมมุติไว้เนาะ
ระวังนี่เลย แม่น
พอบ่ได้ได้ไปเจ้าเฮิงบ่ได้มาโทรศัพท์ก็บ่มีนอกจากย่างไปหาหมู่ไปโทรหาอีกผู้หนึงบอกบัวต่ออีกเทื่อนึง
อืม
มันก็ยากเนาะ
เราหาเจ้าบ่ค่อยมีแหละ เพราะมัน
มันสร้างเป็นยากไกล
จักสิไปสร้างอยู่ไสเนาะ
บ่มีบริษัท
ต้องซื้อแนวแบตสำรองไว้ซั่นเนาะ
และจำลอง
ที่ไปไกลๆคือใน นอกไปเลยเนาะก็ยาก คือบิดบุญมันได้ไปไหมอีกบาทนี่ ตอนนี้ก็ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือสิเห็นทั้งพอน้องออดแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
เพิ่นได้มาแต่ มื้อนั้นยังอายอยู่มื้อนั้นเนาะ
ได้มาเทื่อแรกเนาะแล้วก็
มามื้อนี้ก็แต่เห็นก็บ่ได้เห็นมื้อนั้นไว้สินั่งเผาเบิดมื้อ FC ว่าบ่ต้องไปใส่เด้อสาวบุญว่าอยู่หั่นได้ว่าบุญก็เว้าหยอกซื้อว่าสินั่งเผาเบิดมื้อเนาะ
เออ เออ เออ
เผาบ่ได้ดอกเพราะว่าเฮาก็มีเวียกหลายหม้องที่ว่าสิไปก็มีงานรับผิดชอบหลายหม้องอยู่ตอนนี้สร้างบ้านเนาะเป็นบ้านปะนามบ้านคนซิมแล้วก็บ้านดงเมืองยาง
แม่น แม่น แม่น
ต่อไปก็ คือสิเป็นของน้องอ้วนก็ยังบ่ฮู้เนาะขึ้นกับพระคุณอันผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้ทางเฮาเป็นสะพานบุญให้
แม่น แม่น
สิมาทางสบุญบ่หรือว่าสิมาทางทีมงานบ่เฮาก็ยังบ่ฮู้
แม่น แม่น
ว่าที่แน่ๆมาทางใดก็ดีใจถ้าน้องอ้วนได้
แม่น
อ้วนเนาะ ส่วนนานี่เมียสิเว้าเป็นเก่งกว่าผัว
<laughs>
เดี๋ยวเดียวก็ข่อยกับเจ้าว่าจ้ะ
แม่นบ่ เดี๋ยวบ่เก่งนำกันเบิดก็บ่ได้เนาะ
สิผิดกันเลยเนาะ
ผิดกันได้แม่น
ส่วนนายแล้วว่ามีแต่เจ้าอันลันน้องอ้วนให้เจ้าก่อนวะ
ให้แล้วก็บ่มีหยังก่อนแล้วว่าน่ะบ่ง้ออีกบ่
บ่ง้ออีก
เลย
<laughs> แล้วก็เรา โอ
เจ้าเฮ็ด้ยังให้น้องอ้วนหายเราจังหายไปก่อน
ค่อย ค่อยให้ครับ
เออ ให้ก็แย่ช่วงนั้นแหละเนาะก็ให้ข่อยบ่ก็แย่ช่วงนั้นแหละก็
บ่ได้ค่อยอยู่
แต่ว่าโดนๆมาพ้อกันเนาะ
แม่น
ได้อยู่บ้านไปเฮ็ดเวียก
ไม่ค่อยอยู่
มีแต่ตอนค่ำมา
ทำจึงเห็นหน้า
อืม
ทำให้เห็นหน้ากันเนี่ย คือน่ะเอื้อยกับอ้ายได้เนาะไปนำกันตลอดคำบัดเมื่อเฮือนก็อยู่นำกันบาดนี้
ว่าแล้วเนาะ แม่น ต้องดิ้นรนหาเงิน
คือว่าง่ายว่าลูกเห็นกะลูกเห็นหน้าพ่อก็เห็นหน้าแม่นะ
แม่น
แต่บ่ไปพร้อมกันแบบนี้คือสิคือให้ทางเอื้อยไปคนเดียวก็บ่ได้ขับรถใหญ่บ่เป็น
นะ
อยู่ไปได้อยู่แต่ว่าสิไปหรือบ่อยู่กะ ภาษามีแต่ว่าทั้งเอื้อยชื่อนั้นมาฝากมื้อนี้นะ
ไป
สิเอาอันนี้ให้เพิ่นก่อน คืออัน
เฮ้ย
เครื่องกินมาให้เพิ่น อ้วนเนาะ ไป ว่า เว้า
อืมขี้ฝุ่นเนาะ
แม่น จ้ะ
ลมมันดีเนาะ
ของฝากของต้อน นอนนะบ่ล่ะ
เอ้าคือนอนง่ายแท้
ไปนอนก่อน
แม่น
ซื้อมาฝากซื้อลูกซื้อเต้ากินไปซื้อในมาบัดไปซื้อหมากมาฝากเราไปไงซื้อในมา
บัดมื้อหน้ามื้อหน้าซื้อในมาไว้
เป็นพวกผักกะหล่ำปี แล้วก็หมักนาวหมักเล่นเทียม พออ้วนเพิ่นมักเดินเฮ็ดเดินใส่ผักเทียม
หนึ่ง
แซ่บเลยเมียเจ้าหนึ่งเฮ็ด แซ่บอยู่บ่เจ้า <laughs> เอาเราบ่อยู่เราบ่ได้ยินดอกแซ่บดูแซ่บก็ว่าแล้ว
เออ เนาะ
แล้วเนาะนี่ก็ เจ้าว่าขุดขุมให้เมีย ขุดขุมหมกแดง
เด้ขุดแถวเดียวให้
คุณมาคุมหมกแตงกันบ่
แถวเดียวนั่นเพิ่นเอิ้นอยู่วัดเขา ชื่อจังได๋ว่ามาสองคนน่ะ
เขาว่าเวียดบ่
เขาบ่เวียดบ่
อืม
เพิ่นให้ขุดให้
อืม
อยากเห็นว่ะ
อืม
แล้ว
แล้วนะ
เดือแต่มีในลงบัดนี้เนาะ คือว่าอะไรบอกน้องอ้วนลายมืออยู่ว่าสิซื้อมาให้เราแต่ว่าพอเฮาเข้าตลาดได้มันคิดได้ช่วงตอนนั้นนะ
คิด เออคิดหยังเนาะ
คิดว่าจะเอาของกินไปฝากร้านๆเนี่ยมันจะเอาย่างนะแบบ เอาเข้าไปว่าชื่อแต่ละบ้านไปฝากแต่ละบ้านมันหลายบ้านไปลืมซะตัวนั้น
มันลืมซะ
ตัวนั้นไป เอ้าสันนี่แต่ว่าวิทย์บุญวิทย์หยังก็คือสิบ่ได้เห็นเราอีกก็ไปเฮ็ดเวียก ถ้าว่าเฮาบ่เฮ็ดเวียกช่วงนี้แหละจักสิหาเงินช่วงไหนเนาะ
แม่น ช่วงเป็นตัดอ้อยนะเนาะ
ช่วงตัดอ้อยตัดหญ้านี่ได้นี่ ปีหนึงนี่เฮารวมๆเนี่ยยอดเงินนี่ไล่อยู่ประมาณเท่าไหร่ไปเฮ็ดงานนี่
ก็ บ่เป็นรวมมีแต่ฝากเมียมาเมียซื้อ ข้าวไปซื้อน้ำกิน
อื
บ่ได้ฮู้เลยว่าจำนวนเท่าไหร่
มัน บ่จักสิเก็บนะเนาะ
ได้ไปส่วนหนึงนี่ได้เงินอยู่ในประมาณ เฮาบ่ล้านหนึ่งเข้าอันคือสมมุติว่าเนี่ยเฮาเข้าไปตัดนี่บัดส่วนหนึงนี่คือมีแต่ส่วนของเฮานี่ได้อยู่บ่
ก็ได้
ได้อยู่
อันแต่มันคือว่าแน่เนาะแม่นเงิน
แต่ว่าเฮาก็ต้องได้หักไปแห่โตแน่ฝากมาให้เมียแน่
เฮ็ดไปนำกินไปนำบัดแต่ละมื้อ
บ่แม่นว่าหยัง หาเช้ากินค่ำหาตอนนี้กินตอนนี้เลยอะนะเนาะ
แม่น แม่น <laughs> แม่น
หาได้ไปซื้อเลยอะนะ
หึ
หาเช้ากินเช้า
หึ มีหยัง
โอ้เล็กน้อยหาย
การละให้
อืม
เดี๋ยวตกเถียงแล้วเนาะตกใจเบิด
แม่น
นี่แหละคือว่าเพิ่นเอาแหละเอาชีวิตเฮาแต่ละมื้อแต่ละวัน ที่ได้ซำใด
แม่น
น่าจะบ่มีหยังดอกบ่อายดอกเขากล้องก็แบบนี้ได้นี่
<laughs>
<laughs> บ่ได้อันน่ะเพิ่นมาได้เจ้าออกเจ้าเอดอก <laughs> เราก็บ่อายแล้วบัดนี้เนาะ
เออตอนแรกเราก็ยังบ่ทันได้ลืมเลย
มาแต่วิทย์นี่ขอถามแน่มันฮู้ว่าเมียมีการช่วยเหลือมานี่ไผเป็นคนบอก
เป็นผู้นุ่ม
โอ
โอ้บ่นุ่ม
้
บ่ซาต้า
ผัวสาวต้าบ่
แม่น
อ๋อแล้วบอกว่าจังได
อืม
แล้วบอกว่า เถียงเจ้านั่นว่า เพิ่นช่วยเหลือแล้วว่าบ่
เออ
พอจากเมืองก็ยะว่า
<laughs>
เออ
เออ
บ่อยู่หันเพิ่นมุงให้เบิดแล้ว
เออเออ ก็บ่ได้แปลกใจบ่ว่าไผมาซอยไผสั่งมาซอยแท้มันหยังอะนะทรงสิคิดเนาะ
บ่ตะกี้หั่นตอนเจ้ายังบ่ได้ไปก็ฮู้จักซุมข่อยอยู่บ่
บ่
บ่ฮู้
อืม
ฮู้แต่ ไอ้
ก็จัด
เราจัน
บ่ฮู้แต่ว่าจัน
เขาว่าเพิ่นเคยไปหาน้องแวบหั่นเด้อยู่น้อย
อ้อย
โอ
โอ้้น่ะเคยเห็นเพิ่น
ฮู้จักแต่ว่าจัน
อืมอืมอืม
แต่วันนี้ว่านุ่มบอกบ่ได้บัดนี้
บอกเท่านั้นแหละ
บอกเท่านั้น
เออ
มาบ่ต้องห่วงเมียเจ้าแล้ว
บอกพ่อจากเมืองก็ยาว่าแล้วสวนนี้ก่อนเพราะว่า
เพิ่นเฮ็ดให้แล้ว
แล้วต้นอ้อย
เห็นบ่อนอยู่บ่อนเช้าเพิ่นมุงให้เบิดแล้ว
อืม
ได้ก็ได้หายห่วงบัดนี้เนาะ
ก็เลยหายห่วง
เออ
ตอนจะไปหั่นมุ่งหยังก็
พยา
ปลูกพะยางปลูกไว้ซื่อ
เอาพยางมุ้งปิดไว้ แต่กับพาก็บ่ได้มีแม่นบ่
อืม
ผากับผาพยา
พายางคือกัน
จะสอบปลูกเด้นาง
อืมอืม
ได้ฮู้ข่าวจากบ่นุ่ม
แม่น
เลยหายห่วง ก็บอกเราบ่ต้องพาเมื่อหรอกในส่วนนี้แรกจังเมื่อ
แม่น
แบบนั้นเนาะ เลยมาแล้วก็วันนี้พอได้แต่เรียนมาเนาะ ไฟโซลาร์เซลล์ก็ได้บาดนี้น้ำต่างก็มีบาดนี้
แม่นก๊อก ก็ได้บาดนี้
นี่แหละแต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังน้ำก็ได้ไฟก็สว่างถ้าสิห้างสิเฮินก็เอาหัวเรามาก่อนเหรอ
<laughs>
ไม่ดี
มาบาดนี้
ไม่ดี พอจะน้อยยังก็แบบ น้ำไหลไฟก็สว่างนะขาด
ขาด
ยังว่า
ขาดคนนอนขาเคียข้างบ่
เลย ขาดแต่ผู้อยู่ภาค
<laughs> เออ จังนั้นแล้วก็มาว่าจันทร์จังนั้นแล้วก็ลงมาแหละ เนาะอีกบ่เฮิงดอก
แต่ตอนนี้ ทางเอื้อยเนาะมีแต่ซัมนี่
แม่น
เราเพิ่มเติมแต่ยังบ่มีเพิ่มแต่พี่น้องไป แต่ฝากคนรับผู้ใหญ่เพิ่นหรือว่าจะช่วยทั้งครอบครัวของน้องอ้วนเนาะ ตอนนี้คือ FC เพิ่นอยากเห็นน้องอ้วนกับน้องอ้วนก็ได้มา แต่เรียกส่วนพ่ออีกอย่างใด ทางผู้ใหญ่บัดตัดสินจังใด
เออ
เราก็มีแต่หน้าที่เป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นฝากมาให้ซื้อหยังเพิ่นก็ซื้อตัวนี้มาให้เพิ่น หรือว่าเพิ่นไว้ว่าให้ เงินจำนวน6,000 บาทนี่ ไว้ซื้อเสาให้น้องอ้วนเด้อหลังจากหันแล้วถ้าเพิ่นเปลี่ยนใจว่าไว้ซื้อข้าวเอามาซื้อข้าวให้น้องอ้วนเขาก็ต้องได้เอามาซื้อข้าวให้น้องอ้วนข้าวอ้วนมีกินแบบนี้เนาะ
แม่น แม่น
ก็ขึ้นกับเพิ่นสั่งมาคือกันเพิ่นเด้อ
แต่เพิ่นบอก
เพิ่นบอกว่าจังไดเพิ่นบอกว่าเงินจำนวน6,000 บาทนี่น้องอ้วน อันบ่ซอยแล้วให้ไปซอยครอบครัวนี่เอื้อยก็ต้องได้เอาเงินจำนวนนี้ไปซอยคือเก่าเนาะ
แม่น
ของเขามีสิทธิ์ที่ว่าเงินจำนวนแม่นจำนวนนี้เขามีสิทธิ์แล้วเนาะ
สิเก็บเงินเพิ่นไว้ แม่น
กับผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ เอาหลายกันนาวอะไรบาดนี้
แม่น ลมแฮงจ้ำ
อาจารย์แต่คลิปนี้มีแต่ว่าเรื่อยกับชื่อคนชื่อไหนมาฝากเรื่องชื่อหมากมาฝาก
<laughs>
โดย แบบหน้าก็ได้เข้ามาเยี่ยมมาอีก ไปเผามาเผาแน่มื้อนี้เนาะ
แม่น
เนี่ย นี่ยังฝากถึงผู้ใหญ่อยู่บ่น้องโหด
<laughs>
เล่า
เป็นว่าเอาจังหน่อยดูแบบว่าไม่เห็นความรู้สึกเห็นของคนความ
แม่น
ผู้รักผู้ใหญ่ซอยมา
แม่น
ความนึกใจเป็นจังได บอกทางผู้ใหญ่เพิ่นจักหน่อยได้บ่
เราจังไดดีเนาะ
เอาแบบว่าดีใจบ่หรือว่า
<laughs> เอาแม่นแบบดีใจบ่มันหยังเนาะก็บอกเพิ่น
ก็ดีใจเนาะ
เออ
ใจเอาหาสักหน่อยก็จะสิได้หรือบ่นำทางต่างเนาะ
อืม แม่น
เรายังบ่เป็นว่าแต่ ไปเรื่อยๆเนาะไปที่แล้วบ่นุ่มชีวิตแล้วก็
แม่นแม่น
มีแต่หนีกล้องคือกัน
แม่น
อาสันสำหรับคลิปนี้ทั้งสุบุญกับน้องอ้วนแล้วก็น้องไอ้พรหวดเนาะก็จะได้ขอตัวไปก่อนเด้อ
แม่น
ไป